จุบันนี้เราจะเห็นได้ว่า ทรัพยากรสัตว์น้ำนะครับ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์เรียกได้ว่าลดน้อยลงนะครับ อาจจะมีมาจากหลายสาเหตุ นะครับจำนวนประชากรที่เพิ่มขึ้น มีเครื่องมือประมงที่ทันสมัยสามารถจับสัตว์น้ำได้เพิ่มขึ้น และอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดจากการทำการประมงที่ผิดกฎหมายนะครับ โดยเฉพาะวันนี้นะครับ เราได้ร่วมกันบูรณาการหลายหน่วยงานนะครับ ในการร่วมกันรื้อถอนเครื่องมือประมงโพงพาง ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องมือประมงที่ผิดกฎหมายประมงพุทธศักราช 2518 นะครับ ก็ในมาตรามือประมงโพงพาง นะครับ โดยจะมีการ หาดทรายขาว ตำบลตันหยงโปนะครับ ถัดไปขออนุญาตเชิญครับ
ครับ สวัสดีครับท่านนะครับ ครับเรียนนะครับ ให้มีอยู่ยั่งยืนนะครับ อันนี้เป็นภารกิจที่สำคัญของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ภารกิจนี้เรา
โอเคได้เดี๋ยวไปเข้าไม่ตอนจันทร์ไม่อาทิตย์นี้ก็วันจันทร์นะ ก็แต่เข้ามาได้นะ
ไม้เอามาตัดใช่ไหม ก็มัน นั่นแหละเข้าใจ
แต่ตอนนี้ก็ปักมันก็ปักง่าย
เราต้องใช้แล้วแผ่นรองนั้นเรารอง เข้าไปเขียนก็ได้ ก็เดี๋ยวสองเนี่ยพอติด ไม่บางคนว่าเราจองนี่ทำเลยบางที แต่ลืมมาบางคนเขาที่เขาทำถูกกันเขาก็ ไม่มี
คือถ้าไม่มีเครื่องมือแบบนี้ประมงพื้นบ้านเขานะ
เออคนอื่นไงครับ
แล้วก็รวมทั้งหมดที่ทั้งค่าแพอะไรก็ได้ เยอะนะครับ
เยอะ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 